144นะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านชวลิต ยงใจยุทธนะครับ ได้เดินทางไป ประเทศจีนนะครับ แล้วก็มีการ พูดคุยหารือกันเพื่อที่จะขอ นำแพนด้ามา เลี้ยงที่ประเทศไทย ครับ มีการแห่รอบ ท่าน
แพนด้าฟีเวอร์
ด้าฟีเวอร์ครับ ก็เป็น
ปริญญา
เลี้ยง
ต่อไปครับผมขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับได้มอบช่อดอกไม้นะครับให้กับท่านอูจื้ออู่ท่านกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำเชียงใหม่ครับ ได้มอบช่อดอกไม้ให้กับท่านวุฒิชัยม่วงมันท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ครับ ขอเรียนเชิญท่านอูจื้ออู่ครับได้ให้เกียรติวางเพื่อรำลึกถึงการจากไปของช่วงๆครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านวุฒิชัยม่วงมันท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ได้วางช่อดอกไม้เพื่อรำลึกถึงการจากไปครบรอบ2 ปีของแพนด้ายักษ์ช่วงๆครับ